สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ข้อมูลสุขภาพ การออกกำลังกายแล้วก็คุมอาหารเป็นอย่างดีแล้วเนี่ย ทำไมถึงยังอ้วนอยู่นะครับ ซึ่งก็เกิดได้จากหลายสาเหตุ สาเหตุแรกก็คือ อาจจะเป็นจากนอนไม่พอ ซึ่งจะทำให้ฮอร์โมนควบคุมความอิ่ม หรือว่าเลปตินเนี่ยมีปริมาณที่ต่ำ ส่วนฮอร์โมนหิวเนี่ยหรือว่าเกรลินสูงขึ้น จึงทำให้อยากอาหารมากขึ้น ก็เลยอ้วนขึ้น การป้องกันก็คือ นอนอย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการหลั่งฮอร์โมนเลปติน ช่วยลดความอยากอาหารได้ สาเหตุที่สอง อาจจะเกิดจากยาบางชนิด เช่น ยาคุมกำเนิดจะทำให้บวมน้ำ ยาซึมเศร้ากระตุ้นความอยากอาหาร การป้องกันก็คือปรึกษาแพทย์เภสัชกรเพื่อปรับสูตรยา สาเหตุที่สาม เกิดจากไทรอยด์ทำงานน้อยลง หรือว่า ไฮโปไทรอยดิซึม ก็จะทำให้การ burn เนี่ยน้อยกว่าปกติจึงบวมได้ง่ายขึ้น การป้องกันก็คือกินอาหารที่มีประโยชน์ กินอาหารที่มีไอโอดีน พักผ่อนให้พอ ไม่เครียด สาเหตุที่สี่ ความเครียดเรื้อรังสะสม ฮอร์โมนเครียดสูงก็จะส่งผลต่อไขมันในช่องท้อง เพราะอยากแป้ง อยากน้ำตาลมากกว่าปกติ การป้องกันก็คือ ดูแลใจไม่ให้เครียด ทำสมาธิออกกำลังกายช่วยลดความเครียดได้